ท่านที่เกิดปีมะแมมะแมเนี่ยเป็นโอกาสที่ดีสำหรับหน้าที่การงาน การงานที่มีการเริ่มต้นใหม่ มีการเปลี่ยนแปลงใหม่ หน้าที่การงานใหม่ๆ หรือมีสิ่งที่ใหม่ๆเกิดขึ้น การเรียนรู้ใหม่ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ดีเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะครับ งานจะดีขึ้น การเงินก็จะดีขึ้นด้วย ธุรกิจที่เกี่ยวกับการทำของเก่า หรือการที่เกี่ยวกับพวกสินแร่อัญมณีเนี่ยจะเป็นกิจการที่ดีในช่วงนี้นะครับ การเงินจะดีนะครับ งานก็จะดี ความรักก็ดีด้วยนะครับได้รับความอบอุ่น การดูแลเอาใจใส่จากคู่ครองคนรักมากขึ้น ความรักที่เคยมีปัญหาจะคลี่คลายดีขึ้น ส่วนคนโสดความรักมีเกณฑ์สมหวังเยอะนะครับ ในช่วงนี้คุณมีโอกาสจะได้เจอคนดีคนที่ถูกใจ สุขภาพนะครับ ในช่วงนี้อาจจะเป็นภูมิแพ้โรคกระดูกนะ สิ่งที่มันน่าจะเป็น แต่โรคไม่ร้ายแรงหรือถึงขั้นต้องล้มหมอนอนเสื่อนะครับ คุณยังสุขภาพดีอยู่ยังไปรอดนะครับ ส่วนการแก้ดวงหรือเสริมดวงในช่วงนี้ สิ่งที่น่าทำหรือถูกดวงนะครับ ก็คือการเติมน้ำมันตะเกียง ถวายหลอดไฟ แสงสว่าง เทียนอะไรต่างๆ หรือการไปไหว้พระแก้วมรกตเพื่อความเป็นสิริมงคล ศาลหลักเมืองก็ได้นะครับ หรือเทพเจ้าที่มีอาวุธอยู่ในมือกษัตริย์นักรบต่างๆนะครับ ก็จะดี